สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์ผู้ที่เกิดทั้ง 12 ราศีกันนะคะ ประจำเดือนตุลาคมปีพุทธศักราช 2568 เรามาถึงชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูแล้วค่ะ ผู้ที่เกิดวันที่ 16 ธันวาถึง 14 มกรามาดูกันนะคะว่าชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูในช่วงเดือนตุลาคมจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง มาดามขออนุญาตชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูทุกท่าน ขอเป็นตัวแทนเปิดไพ่แทนคุณ ไพ่รู้อะไรก็ขอให้ไพ่บอกออกมาว่าชาวราศีธนูหรือลัคนาธนู ในช่วงเดือนตุลาคมปีพุทธศักราช 2568 นี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับชาวราศีธนูบ้าง ไพ่ใบแรกได้ไพ่ เด็กเหรียญนะคะ เด็กเหรียญเขาบอกว่าในช่วงนี้ชาวราศีธนูนะ เป็นช่วงที่ใช้เงินเก่งสปอยตัวเอง ใช้เงินไม่ค่อยคิด อยากได้อะไรได้ซื้ออยากทำอะไรทำหรือเป็นช่วงที่สปอยลูกสปอยหลาน ใครที่มีลูกหลานก็จะหมดไปกับลูกกับหลาน เป็นช่วงที่มีนิสัยของการกินหรูอยู่ดีใช้จ่ายฟุ่มเฟือย เป็นช่วงที่มีจังหวะที่เขาเรียกว่ามีนิสัย เอาแต่ใจตัวเอง เชื่อมั่นตัวเองสูง ไม่ค่อยฟังคำห้ามปรามของใคร นึกอยากจะลงทุนบางคนเป็นผู้ใหญ่แล้ว นึกอยากจะลงทุนฉันลงทุนเลยบางครั้งบางทีมีคนท้วงติงว่าเอ้ยอย่าเพิ่งลงทุนอันนี้เลยดูกระแสก่อนนะ มันอาจจะไม่ค่อยดีนะ แต่คุณมีความมั่นใจในตัวเอง มันจึงทำให้คุณอาจที่จะลงทุนไปแล้วเนี่ย แล้วเล็กๆไม่นะ ใหญ่ๆถึงจะทำด้วย ดังนั้นต้องดูศักยภาพของตัวคุณเองด้วยว่า ความคิดความอ่านความรู้ในสิ่งที่คุณทำนะหรือคุณกำลังจะลงมือทำนะมีมากน้อยแค่ไหนนะคะ ทีนี้ในตำแหน่งต่อมามาดู กระดุมพระรายรับรายจ่าย ได้6ถ้วย รายรับรายจ่ายได้6ถ้วยในที่นี้เขาบอกว่าการเงินของคุณค่อนข้างดีนะ การเงินดีถ้า ไม่สะดุดติดขัดในช่วงเดือนตุลาคม ถ้าเกิดมีเรื่องสะดุดติดขัดเกิดขึ้น คุณสามารถไปพึ่งพาผู้หลักผู้ใหญ่ได้ จะได้รับการช่วยเหลือ หรือถ้าเกิดว่าในช่วงของเดือนตุลาคมนี้คุณเป็นผู้ใหญ่ซะเอง คุณก็จะ มีเงินเข้ามาเนี่ยต้องบอกเลยว่าเงินน่ะมีผ่านมือตลอดแต่ไม่เหลือกินเหลือเก็บ เพราะว่าถ้าเกิดว่าถ้าเราเป็นเด็กเราก็จะไปพึ่งผู้ใหญ่ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเป็นผู้ใหญ่ หรือเราเป็นอยู่ในวัยกลางๆแหละ เรามีทั้งผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ใหญ่กว่า เราเดือดร้อนเราไปพึ่งคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่าเรา แต่ด้วยความที่ลูกหลานเดือดร้อนจะมาขอความช่วยเหลือจากคุณ คุณจะเต็มอกเต็มใจให้โดยที่บางทีตัวเราเองเอาไว้ก่อน ให้ลูกหลานได้ใช้ก่อนก็มีนะคะ หรือบางคนต้องบอกเลยว่า หรือบางคนหมดไปกับความรัก โดยเฉพาะใครที่มีแฟนเด็กกว่า ช่วงนี้ต้อง spoil แฟนน่าดูเพราะแฟนจะอ้อนคุณอยากได้นู่นอยากได้นี่อยากจะเอานั่นอยากจะเอานี่แล้วก็อดไม่ได้ที่จะต้อง spoil ให้นะคะ แต่ถ้าคุณได้แฟนที่เป็นผู้ใหญ่กว่าคุณสามารถอ้อนและให้เขา spoil ให้คุณได้ ตำแหน่งต่อมา สหัชชะเพื่อนฝูงพี่น้อง ได้ไพ่ Judgment Judgment บอกถึงการที่เรียกว่าเพื่อนฝูงพี่น้องต้องระมัดระวังเรื่องคำพูดของเขาอย่าเอาความลับของเราไปเล่าให้ฟัง เขาจะไปเที่ยวโพธนาเป่าประกาศให้คนรู้โดยที่รับปากกับเรารู้แล้วเหยียบเลยนะเหยียบเลยนะโอ้ยเหยียบแน่นอนไม่เล่าให้ใครฟังแน่นอนไม่เล่าให้ใครฟังคนเดียวเล่าเป็นกลุ่มเลยแหละเล่าให้คนฟังไปทั่วเลยแหละนะคะตอนช่วงของเดือนตุลาคมเนี้ยหนึ่งละชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูต้องระวังกัลยาณมิตรเพื่อนฝูงพี่น้องคนสนิทของคุณนะคะหรือไม่ก็พี่น้องคนที่ถัดจากคุณลงไป ถ้าคุณทำอะไรที่ผิดพลาด แล้วไปถึงหูเขาหรือเขารู้แล้วเราเก็บเงียบไว้ไม่อยากให้ใครรู้แต่บังเอิญเขาไปรู้เขาจะเอาเรื่องของคุณไปโพธนาไปเล่าให้คนฟังไปทั่วแล้วมันก็จะเป็นการปากต่อปากทำให้คุณเสื่อมเสียได้นะคะเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังว่ามีอะไรอย่าไปพูดให้ใครฟังเป็นดีที่สุดความลับของเรามันก็คือความลับของเราความลับของเรายังบอกคนในบ้านไม่ได้เลยเพราะคนในบ้านไว้ใจไม่ได้แต่ด้านไปไว้ใจคนข้างนอกมันก็จะเสียการซะเองตำแหน่งต่อมาพันธุ พันธุได้ไพ่5ดาบ เขาบอกว่าในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ ชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูนะถ้าคุณอยู่ในครอบครัวที่เป็นครอบครัวใหญ่ มีคุณพ่อคุณแม่มีพี่น้องมีลูกหลาน มีคู่เขยคู่สะใภ้อะไรอยู่ในบ้านร่วมกันเต็มไปหมดอย่างเงี้ย คุณอะบังเอิญคุณมีความโดดเด่นที่สุดในบ้าน มันก็จะมีคนหมั่นไส้คุณไม่ว่าจะเป็น พี่สาว พี่ชายน้องสาวน้องชายอาจจะมีพี่เขยพี่ น้องสาวน้องเขยอะไรแบบนี้เกิดขึ้นมันก็จะทำให้ เขาอยากจะแข่งขันกับคุณหรือเขาอาจจะเกลียดหน้าคุณและไม่พูดไม่คุยกับคุณก็ได้ด้วยเช่นกัน ดังนั้นมีอะไรต้องเก็บเงียบอย่าพูดอย่าบอกอย่าอีโก้สูงว่าเนี่ย ฉันทำได้ขนาดเนี้ยพวกแกทำได้อย่างฉันหรือเปล่าอะไรเงี้ยพยายามเลี่ยงๆไม่พูดได้เป็นดีที่สุด มาดูตำแหน่งต่อมา <coughs> ตำแหน่ง ปุตตะนะคะปุตตะ ได้ไพ่ Tower ไพ่ Tower บอกถึงการที่เรียกว่าโครงการใหม่ๆหรือโอกาสดีๆที่จะเข้ามาสำหรับผู้ที่ทำงานประจำหรือทำงานราชการยังไม่มีบางทีเขาอาจจะเจ้านายหัวหน้างานอาจจะพูดตกปากรับคำกับเรา แต่พอเอาจริงเอาจังไปให้คนอื่น ซึ่งที่สำคัญเลยต้องยอมรับนะต้องยอมรับว่า หนึ่งนะเขามี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขามีพรรคพวกนะคะเขามี เขามีบารมีมากกว่าเราในช่วงนี้จังหวะเนี้ยดวงเราไม่ดีมันจึงทำให้อย่าไปบวกไปชมอย่าไปบวกไปชนอย่าไประเบิดอารมณ์ คุณจะมีโอกาสหลุดออกจากตำแหน่งโดยไม่คาดคิดได้นะคะ ทีนี้ <coughs> ถ้ามามองถึงเรื่อง อาชีพ ขออภัยนะ มันเบลออยู่ถ้ามามองถึงเรื่องคนที่ทำอาชีพอิสระ ทำธุรกิจส่วนตัวช่วงนี้อย่าเพิ่งคิดลงมือทำหรือถ้าใครลงมือทำไปแล้วต้องบอกเลยต้องระวังมากๆมันมีโอกาสที่จะพังมีโอกาสที่จะเจ๊งได้มีโอกาสที่จะถูกคนคอย คู่แข่งคอยบ่อนทำลายเราได้นะคะต้องอย่ามีช่องรั่วช่องโหว่ให้ใครเขา เอาไปตีแผ่ตรงนี้นะไม่งั้นคุณไม่ได้เกิดแน่นอน ตำแหน่งต่อมาอริอุปสรรคติดขัดการขัดแย้งต่างๆหรือแม้กระทั่งเจ้ากรรมนายเวรจะมีเกิดขึ้นไหมมีอุปสรรคติดขัดนะคะ สาเหตุมาจากการที่เรียกว่าอุปสรรคติดขัด ที่จะเกิดขึ้นมันอาจจะมาจากการที่ตัวเราเอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับเพื่อนร่วมงาน แล้วมันจะทำให้หนึ่งเพื่อนร่วมงานก็จะรู้สึกเกลียดคุณด้วยว่าทำไมต้องเอาตัวคุณมาเปรียบเทียบกับเขาทำให้มีศัตรูละสองคุณอาจจะไม่พึงพอใจกับสิ่งที่ได้รับเพราะคุณจะรู้สึกว่าทำไมคนนั้นได้รับมากกว่าแล้วทำไมเราได้แค่นี้มันก็จะทำให้เราท้อแท้หมดกำลังใจไม่อยากทำงาน แต่ถ้าเกิดว่าคุณอะลองพิจารณาดูดีๆคุณจะเห็นว่า คุณได้รับโอกาสคุณได้รับผลประโยชน์เพียงแต่ว่าถ้าเราน้อยกว่าเขาเราก็คิดในใจว่าช่างมัน เรายังมีโอกาสตรงอื่นอีกเยอะไม่จำเป็นต้อง ไปเหมือนคนอื่นหรือได้เท่าเทียมกับคนอื่นนะคะมันก็จะทำให้คุณมีความสุขได้มันเป็นจังหวะที่ช่วงเจอเจ้ากรรมนายเวรด้วยระวังการถูกแทงข้างหลังระวังจะมีคนหักหลังคุณโดยเฉพาะเพื่อนฝูงที่ ใกล้ชิดนะคะเพื่อนฝูงที่ใกล้ชิดอาจจะ ชักจูงให้คุณน่ะ อาจที่จะมาพูด ชักจูงคุณทำให้คุณรู้สึกเขวทำให้คุณรู้สึกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรม แล้วเขาก็จะไปเติมไฟเจ้านายหัวหน้างานคุณได้ทำให้คุณเนี่ย เกิดความเครียดเกิดความน้อยเนื้อต่ำใจเป็นการที่คุณถูกแทงข้างหลังอยู่นะเพราะฉะนั้นมันเป็นช่วงมีเจ้ากรรมนายเวรสวดมนต์นั่งสมาธิซะนะคะแผ่เมตตาให้กับสรรพสัตว์แผ่เมตตาให้กับตัวเอง นั่งสมาธิเสร็จเมื่อแผ่เมตตาเสร็จแล้วกล่าวขออโหสิกรรมต่อเจ้ากรรมนายเวรแล้วก็อโหสิกรรม ต่อผู้ที่ล่วงเกินเราคิดร้ายคิดไม่ดีต่อเรา แล้วค่อย กรวดน้ำนะคะทีนี้ไพ่ใบต่อมาในตำแหน่งนี้ตำแหน่งปัตตนิความรักสำหรับคนมีคู่ จริงๆความรักสำหรับคนมีคู่ยังรักกันดีอยู่นะ ยังรักกันดีอยู่เพียงแต่ว่าไม่ค่อยมีเวลาให้กัน เป็นช่วงที่เหมือนกำลังสร้างฐานะ หรือเป็นช่วงที่งานเยอะ วุ่นวายอยู่กับเรื่องงานนะคะ อาจจะเป็นตัวคุณและอาจจะเป็นคู่ครองของคุณก็ได้ ที่ไม่ค่อยมีเวลาให้กับเรา แต่เขาก็ยังมีความโรแมนติกอยู่บ้างในบางครั้งที่มีเวลาว่าง ต้องบอกได้เลยว่ายังรักกันดีอยู่ ยังไม่ได้มีปัญหาหรือมีมือที่สามเข้ามาแทรกนะ ส่วนตำแหน่งถ้าตำแหน่งนี้มามองถึงเจ้านายหัวหน้างาน เจ้านายหัวหน้างานมองว่าคุณมีศักยภาพ มีความเป็นผู้นำ มีโอกาสที่จะผลักดันคุณให้ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไปในตำแหน่งสูงๆได้ มาในตำแหน่งต่อมา มรณะ การพลัดพรากสูญเสียเจ็บป่วยจากลาหรือแม้กระทั่งอุบัติเหตุได้ไพ่ Emperor นะคะ Emperor ในที่นี้เขาบอกว่า สุขภาพสำหรับวัยรุ่นวัยเรียนวัยทำงานถือว่าแข็งแรงดี ยังไม่มีอะไรนอกจากคนที่มีโรคประจำตัวเท่านั้น ส่วน สุขภาพสำหรับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ คนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่แล้วเนี่ย ระวังการเป็นออฟฟิศซินโดรมการนั่งทำงานนานๆปวดหลังบ่าไหล่เอวสะโพกต้นขานะคะ หรือการเป็นตะคริวเกิดขึ้นได้ด้วย ส่วน ใครที่มีโรคประจำตัว ก็ยังรักษาตามอาการ ยังต้องไปหาหมอไปเจาะเลือดตรวจสุขภาพ ไปเอายามากิน แต่ไม่ได้ทำให้คุณ จะต้องเดือดร้อนกับการที่เรียกว่า ต้องรักษาตัวไหมต้องเข้าโรงพยาบาลไหมยังไม่มีนะ ในช่วงนี้จากลาหรืออุบัติเหตุก็ยังไม่มีตำแหน่งต่อมาสุภะ เกียรติยศชื่อเสียงวาสนาบารมี การได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้ Justice Justice ใน ตุลาการในที่นี้เขาบอกว่ามีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง จะมาแบบปุบปับมาแบบไม่ได้คาดคิด เราต้อง รู้จักวิธีการ standby นะคะ standby ของเราไว้ เพื่อที่เขาจะได้ไม่มา ขออภัยค่ะต้อง ขออภัยนะ มันเบอร์ยามากจริงๆ เขาบอกว่าการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีโอกาส เพราะว่าคุณเป็นคนที่น่าเชื่อถือ สิ่งที่สำคัญในการที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสำหรับคนที่ทำงานประจำทำงานราชการ คุณจะต้องเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์ยุติธรรมตรงไปตรงมานะ คุณถึงจะได้ ถ้าคุณมีการตุกติกหมกเม็ดอะไรในบางสิ่งบางอย่างเขาตรวจเจอ คุณจะหลุดออกจากตำแหน่ง หรือคุณอาจที่จะไม่ได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ คุณต้องทำงานด้วยความซื่อสัตย์ตรงไปตรงมา ข้อสำคัญระวังเรื่องคำพูดคำจา อย่าพูดแรง อย่ารุนแรง หรืออย่าประชดประชันแรงๆนะคะสำหรับใครที่ทำธุรกิจส่วนตัว ธุรกิจของคุณมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น มีโอกาสก้าวหน้าก้าวไกลแล้วแหละ มาดูในตำแหน่งกัมมะกันบ้าง กัมมะความ การงานเขาบอกว่าชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูบางคนเนี่ย อาจจะกำลังมีแผนมีโครงการที่จะทำงานในระบบครอบครัวหรือกำลังที่จะคิดทำอะไรร่วมกับครอบครัวในการทำงานอยู่นะ แล้วก็เป็นการที่คิดแล้วลงมือทำแล้วมันไปได้ดีมันไปได้สวยมันไหลลื่นมันจึงทำให้ ครอบครัวมีความสุขไปด้วยนะคะตำแหน่งต่อมาลาภะโชคลาภ ได้8ไม้เท้า มีเกณฑ์มีโชคลาภไหมมีเกณฑ์มีโชคลาภแต่เป็นการที่เรียกว่าโชคลาภมันมาแบบมาเร็วไปเร็วมันเหมือนเป็นการที่เรียกว่าพอเรามีโชคลาภปุ๊บ ตอนไม่รู้มันไม่เป็นไรแต่พอรู้ปุ๊บเนี่ยมันต้องหาลอตเตอรี่แล้วว่าเอาไปวางไว้ไหนทิ้งไปหรือเปล่า แล้วมันก็ พอมีโชคลาภเกิดขึ้น มันก็จะเป็นทุกขลาภด้วยการที่มีเรื่องต้องจ่ายออกไปทันทีนะคะ ตำแหน่งต่อมาตำแหน่งสุดท้ายวินาศได้4เหรียญ4เหรียญถ้ามามองที่ศัตรูลับๆมีไหมศัตรูลับๆมีแต่ว่ายังไม่ทำอะไรคุณดูท่าทีไปก่อนส่วนคดีความต้องใช้เงินนะ อาจจะต้องใช้เงินใต้โต๊ะหรืออาจที่จะต้องใช้เงินที่จะต้องไปคุยกับคู่กรณีมันบางคนเนี่ยไม่อยากมีเรื่องราวไม่อยากให้มี พูดง่ายๆไม่อยากให้มีคดีความใหญ่โตคุณก็อาจที่จะ ไปหยุดไปอุดเงินใต้โต๊ะคุณอาจจะมีตีนลงตีนศาลของคุณอยู่เขาอาจจะเข้าพูดได้ไม่ใช่คุณอยู่ดีๆเดินดุยดุยไปพูดเองมันไม่ได้นะมันจะต้องมีพวกตีนลงตีนศาลที่เขาสนิทกันทางนั้นเขาจะรู้วิธีการติดต่อยังไงพูดยังไงมันถึงจะได้นะคะ ในช่วงของ เดือนตุลาคมนี้ความทุกข์ใจของผู้ที่เกิดราศีธนูก็คือเรื่องเงินเงินทองทองนี่แหละนะคะมันอาจจะเป็นช่วงของการที่บางคนเนี่ยดูถูกเงินมากเกินไปนะงานเล็กๆงานจ็อบเล็กๆฉันไม่รับเลยได้เงินน้อยเกินไปเสียเวลาออกจากบ้านอะไรประมาณนี้เขาบอกว่าอย่าไปดูถูกเงินจริงๆแล้วเนี่ยยิ่งแก่ยิ่งสบายยิ่งแก่ยิ่งมีเงินนะสำหรับชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูเพียงแต่ถ้าคุณดูถูกเงินคุณก็อาจที่จะไม่รวยก็ได้ เพราะถ้าจะมาเลือกแต่งานจ็อบใหญ่ๆคนอื่นเขาก็อยากได้มันยังทำให้งานจ็อบเล็กมาเหอะฉันทำได้หมดแหละรวมๆกันสัก5งาน10งานมันก็เท่ากับงานจ็อบใหญ่จ็อบเดียวแล้วอย่าไปนั่งคาดหวังรองานจ็อบใหญ่จะเอาเงินก้อนโตจะเอาเงินเยอะๆเอารายได้ดีๆมันจะไม่ได้อย่างที่คิดนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญสำหรับชาวราศีธนูชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูทำอะไรก็ตามอย่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยอย่ากินหรูอยู่ดีอย่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยกับตัวเองมากเกินไป มันจะทำให้เราเก็บเงินไม่อยู่ อย่า spoil คนในครอบครัวมากเกินไป โดยเฉพาะกับคนที่คุณรัก พ่อแม่หรือแม้กระทั่งลูกหลานที่เรารัก แต่คุณเป็นคนที่ไม่ spoil คนข้างนอกอยู่แล้ว ดังนั้นตรงนี้จึงไม่ต้องระวัง แต่คุณจะเป็นคนที่ spoil คนในครอบครัวค่อนข้างมากเกินไป มันก็เลยจะทำให้การเงินของคุณเนี่ยสะดุดติดขัด เพราะการที่เรียกว่า อยากให้ครอบครัวมีความสุข อยากให้ครอบครัวได้รับโอกาสดีๆ อยากจะได้ให้ อยากให้นู่น อยากให้นี่ อยากให้นั่น อยากไปหมดทุกอย่างเลย มันก็เลยทำให้คุณนี่แหละเดือดร้อนเองนะคะ จบคำพยากรณ์สำหรับชาว ราศีธนูหรือลัคนาธนูแล้วนะคะ ใครที่เข้ามาแล้ว ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานและเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ